โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราจะมาดู Fortuner ไม่ใช่ครับผม Fortuner เราดูกันไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเปิดคลังกันเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้ให้ดูเฉพาะ Fortuner นะครับ เรายังมีรถรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Mu X พี พี วี รถครอบครัวต่างๆนะครับ เรามีหมดนะครับ นี่แผนกล้องให้ดูรอบๆก่อน ใครเป็นสาย พี พี วี ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม รถราคาเริ่มต้นที่ สี่แสน เท่านั้น รถ พี พี วี สภาพดีๆนะครับ สภาพ สภาพใหม่ เป็นรถมือสองแต่สภาพใหม่สวยๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม มาดูรีวิวกันสั้นๆ Mu X คันนี้ นี่ของเล่นเยอะนะครับสำหรับ Mu X รถ พี พี วี นี่เป็นรถที่นั่งสบายทุกคันนะครับ คันนี้มาพร้อมกับภายในสีเบจนะครับ เป็นเบาะหนัง ไม่มีรอยยุบ รอยบุบ รอยขาดนะครับ ด้านหลังสามารถใส่คาร์ซีทได้สำหรับครอบครัวที่มีเด็กน้อยนะครับ เบบี โอเคครับผม นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเดิมๆจากโรงงานเลยครับผม กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับ เงาเงาสีโครเมียมตัดกับสีตัวรถสีขาวมุกนะครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะครับ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลย โทรสอบถามกันเข้ามานะครับผม เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ ออกรถง่ายๆสบายๆครับผม นี่เป็นรถเดิมๆนะครับ เรามีรับประกันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ เราไม่มีครับสำหรับรถของเรา นี่ Pajero Sport มิตซูแต่งเต็มระบบแบบนี้ สีขาว มีไฟเลี้ยวมาให้แบบสามชั้น สวยๆแบบนี้ครับผม แต่งเต็มระบบข้างบน มีที่ติดแหลกมาแล้วด้วย ใครเป็นสายท่องเที่ยวต้องห้ามพลาดเลยครับคันนี้ พาครอบครัวเที่ยวสบายๆ สามารถลุยได้นะครับ นี่ดูล้อแม็ก เดิมๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถเราเป็นรถเดิมๆจากโรงงาน กระจกใสๆครับทุกคัน รถคันนี้พิเศษตรงมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม มือใหม่ก็สามารถขับได้ ผู้หญิงใช้ได้ครับผม ผู้ชายใช้ดีแน่นอนครับ ท่อเป็นชุดท่อแต่งนะครับ นี่ให้ดูเซ็นเซอร์ก่อน เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ท่อเป็นท่อแต่งมานะครับ ท่อแต่งหลอก แต่ว่าท่อจริงอยู่ด้านล่าง นี่มีติดแหลกมาแล้วด้วย สามารถขนของไปเที่ยวได้สบายๆเลยครับผม มือเปิดมีกันรอยแล้วนะครับ นี่ ของเล่นเยอะเหมือนกัน มิตซู ใครสายมิตซูต้องห้ามพลาดครับสำหรับคันนี้ เพราะว่าแต่งมาเต็มจริงๆ แล้วก็สวยมากด้วยครับ นั่งสบายๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอ Android แถมยังมีจอตรงกลางนะครับ บริเวณผู้โดยสาร สามารถดูกันได้ยาวๆ นี่เบาะหนังสีดำ นี่ครับจอ สามารถเปิดหนังดูระหว่างท่องเที่ยวขับทางไกลได้กันชิวๆเลยครับผม ขับกันง่ายๆ โอเคครับ นี่ มีเซ็นเซอร์ตรงกระจกมาให้ด้วยสำหรับการแซงนะครับ ใช้งานง่ายๆนะ นี่ในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สีขาวซะด้วยคันนี้ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีครบ ครบทุกอย่างนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ต้องมาออกกับผมเท่านั้น <laughs> นี่คันนี้ สภาพเดิมๆนะครับ Pajero เหมือนกัน เดิมมากๆ ทะเบียน สี่ศูนย์ศูนย์สอง เลขจำง่ายๆครับ สีขาว เนียนๆแบบนี้ ทางเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ สิทธิพิเศษครับ สามารถขับรถฟรีได้ เก้าสิบ วัน นี่ สีในตำนานครับผม เงาๆแบบนี้เลย คันนี้เป็นขับสี่นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สีบางๆเดิมๆโรงงาน ไม่มีการกลับสี ลงล้อแม็กมาให้แล้วครับ สี silver ตัดกับสีดำ แล้วก็มีดิสเบรกมาให้ด้วย สวยๆแบบนี้เลยครับผม สีนี้สมัยก่อนฮิตมากนะครับ ยอดนิยม เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ตัว Fortuner หน้าแชมป์เราก็มีนะครับผม ชุดแต่ง ที อาร์ ดี อะไรเรามีหมด หรือว่าต้องการแบบรถเดิมๆ เราก็มีครับ และรับประกันมีประกันฉุกเฉิน ฟรี เอาไปเลยฟรีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ใครออกรถกับเราได้ของแถมมากมายนะครับผม อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เรื่องการจัดไฟแนนซ์ของเรามีรองรับทุกธนาคาร จัดยอดได้เต็มๆล้นๆ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยก็ได้ครับผม นี่ครับ รถของเรามีเยอะมากๆ Fortuner นี่ผมชอบโดยส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ โอเค และก่อนไปนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้รีวิวคันไหนแบบเต็มๆ จัดเต็มกันไปเลยก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างเยอะๆนะครับ อันนี้ก็สามารถแคปป้ายทะเบียนแล้วก็แอดไลน์ส่งมาให้ผมก็ได้ถ้าอยากดูคันไหน แอดไลน์ได้ตามเบอร์เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม นี่ Legender ตัวท็อป ท็อป ท็อปแบบนี้ เรามีให้เลือกกันมากมายนะครับ